หญิงสาวนามมะลิ เติบโตขึ้นมาในกระท่อมหลังเล็กท้ายหมู่บ้าน ด้วยความรู้สึกว่าชีวิตของตนนั้น ขาดพร่องอยู่เสมอ แม้มารดาผู้ชราจะพร่ำสอน และเลี้ยงดูนางมาอย่างดีที่สุด เท่าที่เรี่ยวแรงของหญิงชราคนหนึ่งจะเอื้ออำนวย มอบความรักความอบอุ่นให้ไม่เคยขาด แต่มะลิก็ยังคงปรารถนา ในสิ่งที่ตนไม่มีอยู่ร่ำไป นางมักจะทอดสายตามองออกไปนอกรั้วบ้านที่ผุพัง มองเห็นชีวิตของผู้คน ที่ดูเหมือนจะเพียบพร้อมกว่า ทั้งบ้านเรือนที่ใหญ่โตกว่า เสื้อผ้าที่สวยงามกว่า และทรัพย์สินเงินทองที่มากกว่า และในบรรดาผู้คนเหล่านั้น คำแก้ว สหายที่เติบโตเคียงข้างกันมา ตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ คือภาพสะท้อนของทุกสิ่งที่มะลิใฝ่ฝัน คำแก้วนั้นมีรูปโฉมที่น่ามอง ผิวพรรณผุดผ่องดวงตากลมโตใสซื่อ แม้จะไม่จัดจ้านเย้ายวน เท่าความงามคมขำของมะลิ แต่กิริยามารยาทที่อ่อนโยนนุ่มนวล และจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาเอื้ออารีของนาง กลับเป็นที่รักใคร่และเอ็นดูของคนทั้งหมู่บ้าน ยิ่งไปกว่านั้น คำแก้วยังเป็นคู่หมั้นของเดช ชายหนุ่มผู้เป็นดั่งดวงตะวันของหมู่บ้าน เขาไม่เพียงแต่มีรูปงามคมสัน ผิวเข้มแข็งแรงสมชายชาตรี และพละกำลังแข็งแรง แต่ครอบครัวของเขายังมีฐานะมั่นคง เป็นคหบดีที่ดินมากมาย เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป ความเพียบพร้อมทั้งรูปทรัพย์และคุณสมบัติของเดช ยิ่งโหมกระพือความปรารถนาอันแรงกล้า ในใจของมะลิให้ลุกโชน นางเฝ้ามองเดชและคำแก้ว ด้วยแววตาที่ซ่อนความริษยาอันขมขื่นไว้ลึกๆ จินตนาการถึงวันที่ตนเองจะได้สวมอาภรณ์งดงาม ยืนเคียงข้างเดชในเรือนหลังใหญ่ เป็นนายหญิงผู้มีพร้อมทุกสิ่ง ได้เป็นเจ้าของทุกสิ่งที่คำแก้วมี และบางทีอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ความทะเยอทะยานของมะลิไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อย ดุจน้ำซ้อหิน จากความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของตนเอง ที่สั่งสมมานานปี นางมักจะเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตา ฐานะความเป็นอยู่ หรือแม้กระทั่งความสุข และทุกครั้งที่เปรียบเทียบ นางก็จะรู้สึกว่าตนเองนั้นด้อยกว่าอยู่ร่ำไป ความรู้สึกนี้เองที่ผลักดันให้นาง มองหาหนทางที่จะยกระดับชีวิตของตนให้สูงขึ้น อย่างไม่หยุดยั้ง โดยไม่คำนึงถึงวิธีการ ว่าจะถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหรือไม่ หรือจะต้องเหยียบย่ำใครขึ้นไปบ้าง ขอเพียงให้ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาเท่านั้น โอกาสแรก ที่เปรียบเสมือนแสงเรืองรองปลายอุโมงค์มาถึง เมื่อท่านผู้ใหญ่บ้านประกาศหาคนไปช่วยงานที่เรือน เนื่องจากภรรยาของท่านล้มป่วยเรื้อรัง ต้องการคนดูแลปรนนิบัติอย่างใกล้ชิด มะลิไม่ลังเลที่จะเสนอตัวในทันที นางเห็นภาพตัวเองก้าวเข้าไป ในเรือนไม้สักหลังใหญ่โออา ได้ใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจและบารมีในหมู่บ้าน ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนชั้นสูง และที่สำคัญที่สุด คือได้มีโอกาสใกล้ชิดกับเดชมากขึ้น อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเดชแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนท่านผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ ตามประสาคนสนิทสนมกันมะลิใช้ความฉลาดเฉลียว และความช่างสังเกตของนาง เรียนรู้งานต่างๆในเรือนได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือน การดูแลผู้ป่วย หรือแม้แต่การจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆ นางปรนนิบัติรับใช้ภรรยาท่านผู้ใหญ่ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและเอาใจใส่เป็นอย่างดี จนเป็นที่รักและไว้วางใจของคนในเรือน ในเวลาไม่นานนัก การได้เข้ามาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ ที่แตกต่างจากชีวิตเดิมลิบลับทำให้มะลิได้เห็นโลกที่กว้างขึ้น ได้พบปะผู้คนหลากหลายชนชั้น และยิ่งตอกย้ำความปรารถนา ที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ให้ฝังรากลึกลงไปในใจ เมื่อมีโอกาสได้ใกล้ชิดสนทนากับเดชบ่อยครั้งขึ้น ทั้งตอนที่เขามาเยี่ยมอาการป่วยของภรรยาท่านผู้ใหญ่ หรือตอนที่มาปรึกษาหารือเรื่องงานกับท่านผู้ใหญ่มะลิก็เริ่มแผนการของนาง อย่างแยบยลและแนบเนียน นางไม่ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง ว่าต้องการแย่งชิงเดชมาจากคำแก้ว เพราะนั่นอาจจะทำให้เดชระแวงและตีตัวออกห่าง แต่นางใช้วิธีที่นุ่มนวลและลึกซึ้งกว่านั้น นางแสร้งทำเป็นสหายผู้หวังดีต่อคำแก้วอย่างสุดซึ้ง คอยกระซิบกระซาบเล่าเรื่องราวต่างๆที่บิดเบือน เกี่ยวกับเดชให้นางฟังเป็นระยะระยะ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยคำแก้วเอ๋ย ฉันเห็นใจและเป็นห่วงเธอนะ เมื่อวานตอนฉันไปตลาด ฉันเห็นเดชพูดคุยหัวเราะอย่างสนุกสนาน กับหญิงสาวคนนั้นคนนี้ที่แผงขายผ้า ดูท่าทางสนิทสนมกันเกินเพื่อนไปมากโข หรือเดชเขาเป็นคนรูปงาม พ่อแม่ก็มีฐานะ ใครๆก็อยากเข้าใกล้เขา เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ เขาจะจริงใจกับเธอคนเดียวแน่หรือ ในเมื่อรอบตัวเขามีแต่คนสวยๆมาพัวพัน คำพูดที่เคลือบด้วยยาพิษเหล่านี้ ค่อยๆกัดกินความเชื่อมั่นและความไว้วางใจ ในตัวเดชของคำแก้วทีละน้อย สร้างรอยร้าวเล็กๆในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ ในขณะเดียวกัน เมื่ออยู่ต่อหน้าเดช มะลิจะแสดงออกถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เห็นอกเห็นใจในภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของเขา และชื่นชมในความสามารถและความเป็นผู้นำของเขาเสมอ นางจะตั้งใจรับฟังทุกเรื่องที่เดชระบายออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่หนักหนา เรื่องความคาดหวังของครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆกับคำแก้ว ซึ่งนางจะตีความให้เป็นเรื่อง ที่คำแก้วยังเด็กและขาดความเข้าใจในตัวเดช นางจะคอยให้กำลังใจด้วยคำพูดที่อ่อนหวาน และเสนอแนะในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์ต่อเดชเสมอ คุณเดชเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีแต่คนชื่นชมและนับถือ อย่าไปใส่ใจกับคำพูดเล็กๆน้อยๆ หรือความไม่เข้าใจของใครบางคนเลยค่ะ หรือบางทีคำแก้วอาจจะยังไม่เข้าใจ ในสิ่งที่คุณเดชทำ เพราะเธอยังมองโลกในมุมที่แคบกว่า แต่ฉันเชื่อมั่นเสมอว่า คุณเดชทำทุกอย่างด้วยความหวังดีและมองการไกล เดชผู้ซึ่งไม่เคยระแวงสงสัย ในความปรารถนาดีจอมปลอม ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีอ่อนโยนของมะลิ เริ่มมองเห็นนางเป็นเพื่อนที่แสนดี เป็นกัลยาณมิตรที่เข้าใจเขาอย่างแท้จริง เป็นที่พึ่งทางใจในยามที่เขารู้สึกสับสนและเหนื่อยล้า ความรู้สึกดีๆที่เขามีต่อมะลิ ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ ในขณะที่ความสัมพันธ์ของเขากับคำแก้ว เริ่มสั่นคลอนจากความระแวงและความไม่เข้าใจ ที่มะลิเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความแตกแยกเอาไว้ คำแก้วผู้มีจิตใจซื่อตรง และมองโลกในแง่ดีมาโดยตลอด เริ่มรู้สึกสับสน วิตกกังวล และเสียใจกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเดช จากที่เคยเอาใจใส่ดูแลก็เริ่มห่างเหิน จากที่เคยพูดคุยกันทุกเรื่องก็เริ่มมีช่องว่าง นางพยายามจะพูดคุยทำความเข้าใจกับเดชหลายครั้งหลายครา แต่เดชกลับมองว่านางกำลังหาเรื่องจับผิดและไม่ไว้ใจเขา ทำให้ยิ่งเกิดความขุ่นเคืองใจต่อกัน ความห่างเหินเริ่มก่อตัวขึ้น เป็นกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างคนทั้งสอง และในที่สุด ด้วยความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ที่ระหองระแหง และความหลงไหลในความเข้าอกเข้าใจของมะลิ เดชก็ตัดสินใจถอนมั่นกับคำแก้ว เขามองว่าคำแก้วไม่เข้าใจเขา ไม่เชื่อใจเขา และมะลิดูจะเป็นคนที่เหมาะสม และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขามากกว่า ข่าวการถอนมั่น สร้างความตกใจและเสียใจ ให้กับครอบครัวของคำแก้วเป็นอย่างยิ่ง พ่อแม่ของนางรู้สึกอับอายขายหน้าชาวบ้าน ส่วนตัวคำแก้วเองก็เสียใจจนแทบสิ้นสติ ชาวบ้านต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานา บ้างก็ว่าเดชเป็นคนหลายใจ บ้างก็ว่ามะลิเป็นมือที่สาม แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเห็นใจและสงสาร ในชะตากรรมของคำแก้ว เมื่อหนามยอกอกชิ้นใหญ่ อย่างคำแก้วหลุดพ้นไปจากเส้นทางรักแล้ว มะลิก็ไม่รอช้าที่จะสานสัมพันธ์กับเดชอย่างเปิดเผยและรวดเร็ว นางแสดงความรักความห่วงใยต่อเดชอย่างเต็มที่ ดูแลเอาใจใส่เขาทุกกระเบียดนิ้ว ทำให้เดชรู้สึกว่าเขาได้เลือกคนที่ถูกต้องแล้วจริงๆ คนที่พร้อมจะเข้าใจและสนับสนุนเขาในทุกเรื่อง ไม่นานนักทั้งสองก็ตกลงปลงใจ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่หรูหรา สมฐานะของเดช มีผู้คนมาร่วมงานมากมาย มะลิได้สวมชุดเจ้าสาวที่สวยงามที่สุด เท่าที่นางเคยจินตนาการ ได้อยู่ในเรือนหลังใหญ่ ที่นางเคยใฝ่ฝันถึงทุกค่ำคืน นางได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นางต้องการแล้วจริงๆหรือ ภายนอกนั้น มะลิดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก มีสามีที่รักมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีชีวิตที่ใครๆต่างก็อิจฉา แต่นางรู้ดีว่าลึกลงไปในใจนั้น ความรู้สึกผิดบาปและความหวาดระแวง ยังคงเกาะกุมจิตใจของนางอยู่ไม่ห่าง เหมือนเงาตามตัว นางกลัวว่าสักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏออกมา กลัวว่าเดชจะล่วงรู้ถึงแผนการอันชั่วร้าย และความน่าไหว้หลังหลอกของนาง กลัวว่าทุกสิ่งที่นางได้มาอย่างยากลำบาก จะพังทลายลงในพริบตา หลายปีผ่านไป มะลิและเดชมีบุตรธิดาด้วยกันสองคน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู ถอดแบบความงามของพ่อและแม่ เด็กทั้งสองเป็นโซ่ทองคล้องใจของเดช เขาทุ่มเทความรักและความเอาใจใส่ ให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่ ทำงานหนักเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับลูกๆ ชีวิตของมะลิในสายตาคนภายนอก ดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่น และมีความสุขสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง แต่นางเองกลับรู้ดีว่า เงื่อนงำในใจของนางไม่เคยจางหายไป ความฝันร้ายยังคงมาเยือนนาง อยู่เสมอแทบทุกคืน ในฝันนั้น นางจะเห็นภาพคำแก้วยืนร้องไห้ ปานจะขาดใจด้วยความเสียใจ เห็นแววตาที่ตัดพ้อต่อว่าและสาปแช่งของนาง บางครั้งนางก็ฝันเห็นเงาดำทะมึนน่าสะพรึงกลัว ไล่ตามนางอย่างไม่ลดละ พยายามจะฉุดกระชากนางลงไปในความมืดมิด นางสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรงราวกับกลองรัว ความรู้สึกผิดบาปเหมือนหนามแหลมคม ที่คอยทิ่มแทงจิตใจของนางอยู่ตลอดเวลา ทำให้นางไม่สามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริง แม้แต่วันเดียว แม้ในยามที่นางยิ้มหรือหัวเราะ ก็เป็นเพียงการแสดงออกภายนอก เพื่อกลบเกลื่อนความทุกข์ทรมานที่อยู่ภายใน ส่วนชีวิตของคำแก้วนั้น หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความเสียใจและความผิดหวัง จนแทบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ นางก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง ด้วยกำลังใจอันเข้มแข็งจากครอบครัวและเพื่อนบ้าน ที่รักใคร่ในน้ำใจอันดีงามของนาง คำแก้วไม่เคยคิดที่จะโกรธแค้นหรืออาฆาตพยาบาทผู้ใด นางถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเวรกรรม ที่นางอาจจะเคยทำไว้ในอดีตชาติ นางยังคงใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมีเมตตาต่อผู้อื่นเช่นเดิม และแล้วโชคชะตาก็นำพาให้นางได้พบกับมั่น ชายหนุ่มชาวนาผู้มีจิตใจดีงามอบอุ่นและขยันขันแข็ง มั่นมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวคำแก้ว มองเห็นความดีงามที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ความบอบช้ำทางจิตใจของนาง เขามอบความรักความเข้าใจและความจริงใจ ให้กับคำแก้วอย่างไม่มีเงื่อนไข คอยอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้นางเสมอ ทั้งสองตกลงปลงใจใช้ชีวิตร่วมกัน สร้างครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นและเปี่ยมสุข ในกระท่อมหลังน้อย แม้จะไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง หรือมีทรัพย์สินมากมายเหมือนครอบครัวของเดช แต่บ้านของพวกเขากลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความเข้าใจและความสุขที่แท้จริง พวกเขาช่วยกันทำมาหากิน ปลูกผักเลี้ยงไก่ แบ่งปันสิ่งที่ตนมีให้กับเพื่อนบ้านที่ยากไร้กว่า ชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมสุขและมีความหมาย ของคำแก้วและมั่น เป็นดั่งกระจกใสที่สะท้อนให้เห็น ถึงความว่างเปล่าความกลวงโบ และความทุกข์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในชีวิตที่หรูหราของมะลิ แล้ววันหนึ่ง ชะตากรรมก็เริ่มเล่นตลกอย่างโหดร้าย กับครอบครัวของมะลิ บุตรชายคนโตของนาง ซึ่งเป็นที่รักดั่งแก้วตาดวงใจของเดช เป็นความหวังของวงตระกูล ล้มป่วยลงอย่างกระทันหันด้วยโรคประหลาด อาการของเด็กน้อยทรุดลงอย่างรวดเร็ว จากที่เคยร่าเริงแจ่มใส ก็กลายเป็นเด็กซึมเศร้าอ่อนแรง และไม่ยอมกินข้าวกินปลา หมอที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านและจากต่างเมือง ที่เดชทุ่มเงินทองมากมายเพื่อเชิญมารักษา ต่างก็จนปัญญาที่จะเยียวยา มะลิเฝ้าดูแลบุตรชายไม่ห่างกาย หัวใจของนางแตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง เมื่อเห็นสภาพของลูกน้อยที่อ่อนแรงลงทุกขณะ ลมหายใจรวยรินลงทุกที นางสวดมนต์อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บนบานศาลกล่าวไปทั่ว ขอให้ลูกของนางหายป่วย แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มีแต่จะเลวร้ายลง เดชเองก็ทุกข์ทรมานใจไม่น้อยไปกว่ากัน เขาแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน เฝ้าแต่เป็นห่วงอาการของลูกชาย เขาเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจในตัวมะลิ นางดูซูบซีดผายผอมราวกับคนอมทุกข์ เหม่อลอยเหมือนคนไม่มีสติ และมักจะสะดุ้งผวาโดยไม่มีสาเหตุ แววตาของนางเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น สิ้นหวัง และความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยล่วงรู้ คืนหนึ่ง ขณะที่มะลิกำลังนั่งเฝ้าไข้บุตรชายอยู่ข้างเตียง ด้วยร่างกายที่อ่อนล้าและจิตใจที่อ่อนแอ นางเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียสะสม ในความฝันนั้น นางเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตอันเลวร้าย ย้อนกลับมาฉายซ้ำอีกครั้งอย่างชัดเจน นางเห็นตัวเองกำลังพูดจาใส่ร้ายป้ายสีคำแก้ว ด้วยใบหน้าที่ยิ้มเยาะ เห็นแววตาที่เจ็บปวดรวดร้าวเหมือนถูกมีดกรีดของคำแก้ว เมื่อถูกเดชประกาศถอนมั่นต่อหน้าผู้คนมากมาย และแล้วเงาดำทะมึนหน้าขนลุก ที่เคยปรากฏในฝันร้ายของนาง ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่าง มันคือร่างของคำแก้ว ที่ยืนจ้องมองนางด้วยแววตา ที่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยผิดหวังและตัดพ้อ เธอกำลังได้รับในสิ่งที่เธอทำ มาเลยกำมันตามทันเธอแล้ว เสียงนั้นเย็นเยียบและก้องกังวานอยู่ในความฝัน มะลิสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เหงื่อการไหลอาบกายเย็นเฉียบ หัวใจของนางเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก นางรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังกำลังบีบรัดหัวใจของนางอย่างแรง จนแทบหายใจไม่ออก ความรู้สึกผิดบาปที่นางพยายามกดมันไว้ลึกสุดใจ มานานหลายปี บัดนี้ได้ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง จนนางไม่สามารถทนทานได้อีกต่อไปแล้ว ในที่สุด กำแพงแห่งความอดทนและความเสแสร้งของมะลิ ก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง นางตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเอง จากความทุกข์ทรมานที่กัดกินจิตวิญญาณของนาง มานานแสนนานนี้เสียที นางรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีอยู่เพียงน้อยนิด เล่าความจริงทุกอย่างให้เดชฟัง ทั้งเรื่องที่นางวางแผนใส่ร้ายป้ายสีคำแก้วอย่างเลือดเย็น จนทำให้เขาเข้าใจผิดและตัดสินใจถอนหมั้น ทั้งเรื่องที่นางจงใจแย่งชิงเขามาจากคำแก้ว ด้วยความอิจฉาริษยาและความทะเยอทะยานส่วนตัว นางร่ำให้ฟูมฟายราวกับคนเสียสติ สารภาพความผิดทั้งหมดออกมา โดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อย เดชเมื่อได้ฟังความจริงทั้งหมด ก็เหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงกลางใจ เขาตกตะลึงจนพูดไม่ออก ร่างกายชาวาบราวกับไร้ความรู้สึก ความรักและความเชื่อใจที่เขามีต่อมะลิ ซึ่งเป็นภรรยาและแม่ของลูกๆ พังทลายลงในพริบตา เหมือนปราสาททรายที่ถูกคลื่นซัด เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าหญิงสาวที่เขารัก และร่วมชีวิตด้วยกันมานานหลายปี ผู้ที่ดูอ่อนหวานและแสนดีในสายตาเขามาโดยตลอด จะเป็นคนที่มีจิตใจอำมหิตและเห็นแก่ตัวได้ถึงเพียงนี้ ความผิดหวังความเสียใจและความโกรธแค้นที่ถูกหักหลังถาโถมเข้าใส่เขาอย่างรุนแรง จนแทบยืนไม่อยู่ ความสัมพันธ์ระหว่างมะลิและเดชเหมือนแก้วที่ตกแตกละเอียด ยากที่จะประสานให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไป เดชมองมะลิด้วยสายตาที่เย็นชา ว่างเปล่า และเต็มไปด้วยความรังเกียจ เขาไม่สามารถให้อภัยในสิ่งที่นางได้ทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นการทำลายชีวิตของคำแก้ว หรือการหลอกลวงเขามาตลอดหลายปี แม้ว่านางจะคุกเข่ากอดขาอ้อนวอน ขอความเมตตาและโอกาสแก้ตัวเพียงใดก็ตาม หัวใจของเขาด้านชาไปเสียแล้ว ข่าวเรื่องราวความชั่วร้ายและความน่าไหว้หลังหลอกของมะลิ แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่ง ไม่มีใครคาดคิดว่าหญิงสาวที่ดูสงบเสงี่ยม และมีชีวิตที่น่าอิจฉา จะมีเบื้องหลังที่ดำมืดถึงเพียงนี้ ชาวบ้านต่างพากันซุบซิบนินทา และประณามการกระทำของนางอย่างเปิดเผย จากหญิงสาวที่เคยเป็นที่อิจฉาของใครหลายคน บัดนี้มะลิต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอ้างว้าง ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย นางกลายเป็นเหมือนคนแปลกหน้าในหมู่บ้านของตนเอง ถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงใจร้ายและมากด้วยเล่ห์เหลี่ยม อาการป่วยของบุตรชายมะลิ ก็ยังคงไม่ทุเลาลงแม้แต่น้อย มีแต่จะทรุดหนักลงไปอีก แม้ว่าเดชจะยังคงพยายามทุกวิถีทาง เพื่อหาหมอที่เก่งที่สุดมารักษา ทุ่มเททรัพย์สินเงินทองไปมากมาย แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีความหวังใดๆเหลืออยู่อีกแล้วมะลิรู้ดีแก่ใจว่านี่คือวิบากกรรมที่นางต้องชดใช้ เป็นผลจากการกระทำอันเลวร้ายที่นางได้ก่อขึ้น นางทำลายความสุขของผู้อื่น ทำลายชีวิตของคนที่ไม่มีทางสู้ และบัดนี้กรรมนั้น กำลังย้อนกลับมาเล่นงานนางและครอบครัว อย่างแสนสาหัสและรวดเร็วเหลือเกิน ด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดหัวใจ ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง และด้วยความหวังเพียงน้อยนิด ว่าการขอขมาต่อผู้ที่นางเคยทำร้าย อาจจะช่วยให้บุตรชายของนางรอดพ้นจากความตายได้ มะลิตัดสินใจเดินทางไปหาคำแก้วที่กระท่อมปลายนา นางเดินไปด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเหมือนมีหินถ่วง และเต็มไปด้วยความละอายใจอย่างสุดซึ้ง เมื่อไปถึง นางเห็นคำแก้วและมั่นกำลังช่วยกันทำงาน อยู่ในสวนผักหลังบ้าน ทั้งสองดูมีความสุขและพอใจ ในชีวิตที่เรียบง่ายแต่สงบสุขของตนเอง รอยยิ้มของพวกเขาดูจริงใจ และปราศจากความกังวลใดๆ มะลิคุกเข่าลงต่อหน้าคนทั้งสองทันทีที่เห็น น้ำตาไหลพรากอาบแก้มที่ซูบตอบ นางก้มลงกราบแทบเท้าของคำแก้วและมั่น สารภาพความผิดทั้งหมดที่นางได้ก่อขึ้นในอดีต ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและขาดห่วง นางเล่าทุกอย่างด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และขอให้คำแก้วอโหสิกรรมให้กับนาง เพื่อที่บุตรชายของนางอาจจะมีโอกาสรอดชีวิต หรืออย่างน้อยก็เพื่อให้นางได้ปลดเปลื้องความรู้สึกผิด ที่ท่วมท้นอยู่ในใจ คำแก้วมองดูมะลิด้วยแววตาที่สงบนิ่ง และเปี่ยมด้วยความเมตตา ในใจของนางนั้น ไม่ได้มีความรู้สึกโกรธแค้นหรืออาฆาตพยาบาท หลงเหลืออยู่อีกแล้วแม้แต่น้อย เวลาและธรรมะ ได้ช่วยเยียวยาบาดแผลในใจของนางจนหมดสิ้น เหลือเพียงความสงสารและเวทนา ในชะตากรรมของอดีตสหายผู้นี้ ที่กำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส มั่นยืนอยู่ข้างๆคำแก้ว เอื้อมมือมาจับไหล่ภรรยาเบาๆ เป็นเชิงให้กำลังใจและสนับสนุนในการตัดสินใจของนาง ลุกขึ้นเถิดมะลิ คำแก้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่หนักแน่นและเปี่ยมด้วยพลัง เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มันผ่านไป ฉันไม่เคยคิดที่จะผูกโกรธหรือพยาบาทเธอเลยแม้แต่น้อย เพราะฉันเข้าใจดีว่าทุกคนย่อมเคยทำผิดพลาดกันได้ สิ่งใดที่เธอได้ทำลงไปนั้น เธอก็ได้รับผลของมันแล้วในวันนี้ ฉันขออโหสิกรรมให้เธอด้วยใจจริง ขอให้เธอจงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ตั้งมั่นอยู่ในความดี หมั่นสร้างบุญกุศล ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เพื่อเป็นการไถ่โทษต่อสิ่งที่เธอได้ทำลงไปเถิด และขอให้บุตรชายของเธอหายจากอาการป่วยโดยเร็ว มะลิเงยหน้าขึ้นมองคำแก้วด้วยน้ำตานองหน้า นางรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจอันประเสริฐ และยิ่งใหญ่ของคำแก้วเป็นอย่างยิ่ง นางไม่เคยคาดคิดเลยว่าคำแก้วจะให้อภัยนาง ได้ง่ายดายและด้วยใจที่บริสุทธิ์ถึงเพียงนี้ นางก้มลงกราบขอบคุณคำแก้วและมั่นอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกตื้นตันใจอย่างสุดซึ้ง ก่อนจะเดินทางกลับไปพร้อมกับความรู้สึกที่เบาขึ้นบ้าง ราวกับยกภูเขาออกจากอก แม้ว่าความรู้สึกผิดบาปจะยังคงฝังลึกอยู่ในใจของนาง และคงจะไม่มีวันลบเลือนไปได้หมดสิ้น แต่บัดนี้นางก็ได้เรียนรู้บทเรียนอันยิ่งใหญ่และแสนแพงแล้วว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เราจะสามารถหลีกหนีกฎแห่งกรรมไปได้ และการให้อภัยคือทานอันสูงสุด หลังจากวันที่มะลิไปขอขมา และได้รับอโหสิกรรมจากคำแก้วไม่นานนัก อาการป่วยของบุตรชายของนาง ก็เริ่มดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ราวกับมีปาฏิหาริย์ เด็กน้อยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นทีละน้อย เริ่มกินข้าวได้ เริ่มมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า จนในที่สุดก็พ้นขีดอันตราย และกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่แข็งแรงสมบูรณ์ เหมือนเด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกัน และยังคงต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด แต่เขาก็รอดชีวิตมาได้ มะลิเชื่อมั่นสุดหัวใจว่านี่เป็นเพราะผลบุญ ที่คำแก้วได้อโหสิกรรมให้ด้วยจิตที่เมตตา และเป็นเพราะนางได้สำนึกในความผิดของตนเอง อย่างแท้จริงแล้ว รวมถึงการตั้งมั่นที่จะทำความดีต่อไป ชีวิตของมะลิหลังจากนั้น ไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ความหรูหราฟุ่มเฟือยและความสุขจอมปลอม ได้มลายหายไปสิ้น เดชยังคงเย็นชาและห่างเหินต่อนาง แม้จะยังคงทำหน้าที่ของสามีและบิดาอยู่ไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ความรักและความไว้วางใจที่เคยมีให้กันนั้น ได้หมดสิ้นไปแล้ว เหลือเพียงความสัมพันธ์ที่เหมือนคนแปลกหน้า ที่อาศัยอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ยังคงมองนาง ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรนัก มีบ้างที่ให้อภัย แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงจดจำเรื่องราวในอดีตของนางได้ดี แต่มะลิก็ยอมรับในชะตากรรมของตนเองโดยดุษฎี นางไม่โทษใครนอกจากตัวเอง นางใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบเสงี่ยม ไม่ฟุ้งเฟ้อหรือทะเยอทะยานเหมือนในอดีตอีกต่อไป นางหมั่นเข้าวัดทำบุญฟังธรรมปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่นางจะมีกำลังทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทรัพย์สิน หรือการลงแรงช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก นางหวังเพียงว่าผลบุญที่นางสร้างขึ้นใหม่นี้ จะช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจของนางลงได้บ้าง และจะเป็นเกราะคุ้มกันให้นางและครอบครัว ไม่ต้องประสบกับเคราะห์กรรมใดๆอีกในอนาคต และที่สำคัญที่สุด คือเพื่อเป็นการชดเชยความผิดที่นางได้เคยทำไว้กับคำแก้ว เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนได้ตระหนักว่า การกระทำใดๆก็ตามที่เราได้ทำลงไป ไม่ว่าดีหรือชั่วไม่ว่าจะลับหรือแจ้ง ย่อมมีผลตามมาเสมอ กรรมนั้นมีความยุติธรรมและเที่ยงตรงเสมอ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีพ้นไปได้ ไม่ช้าก็เร็ว และความทุกข์ที่เกิดจากการกระทำอันชั่วร้ายนั้น จะตามหลอกหลอนเราไป จนกว่าเราจะสำนึกผิดและชดใช้กรรมนั้นจนหมดสิ้นไป หรือจนกว่าจะได้รับอโหสิกรรมจากผู้ที่เราได้ล่วงเกิน